สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะคะ เกี่ยวกับนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ในคลิปนี้เฟิร์นจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่ามูลนิธิใช้ข้อมูลส่วนบุคคลที่จัดเก็บอย่างไร รวมถึงเจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์อะไรบ้างเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลของตนเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย มูลนิธิใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลอย่างไร มูลนิธิใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลในหลายวัตถุประสงค์ค่ะ ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการใช้งานและกิจกรรมของมูลนิธิ โดยทั่วไปแล้วมูลนิธิอาจใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลดังต่อไปนี้ค่ะ เพื่อติดต่อสื่อสารกับเจ้าของข้อมูล แจ้งข่าวสารกิจกรรมและบริการของมูลนิธิ แจ้งผลการบริจาคหรือการเข้าร่วมกิจกรรม แจ้งเตือนการชำระเงิน ติดตามผลการใช้บริการ ตอบคำถามและให้ข้อเสนอแนะค่ะ เพื่อสนับสนุนภารกิจของมูลนิธิ วิเคราะห์ข้อมูลเพื่อออกแบบโปรแกรมพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัยและความต้องการเฉพาะของเด็กและเยาวชนค่ะ สร้างแผนงานและโครงการเพื่อสร้างความตระหนักรู้และให้การศึกษาเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนค่ะ วิเคราะห์เพื่อออกแบบการฝึกอบรมและโครงการสนับสนุนที่เหมาะสมในการส่งเสริมบทบาทของผู้หญิงค่ะ จัดทำแผนการดูแลและป้องกันโรคในกลุ่มเป้าหมาย จัดทำแผนการช่วยเหลือและฟื้นฟูในภาวะวิกฤต เพื่อวิเคราะห์ข้อมูล ทำรายงานผลและดำเนินการ บันทึกการเข้าร่วมกิจกรรม พัฒนาบริการให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้ ปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานของมูลนิธิ เพื่อปฏิบัติตามระเบียบองค์กร การทำงานกับผู้รับเงินจากกิจกรรมโครงการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริต รักษาความปลอดภัยของข้อมูล ปฏิบัติตามข้อกำหนดของกฎหมาย ตัวอย่างเช่น มูลนิธิช่วยเหลือเด็กอาจใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของเด็กเพื่อติดตามผลการศึกษา ดูแลสวัสดิการ และจัดกิจกรรมสำหรับเด็กค่ะ มูลนิธิรับบริจาคอาจใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้รับบริจาคเพื่อออกใบเสร็จรับเงิน ขอบคุณผู้รับบริจาคและส่งข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมของมูลนิธิค่ะ เจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์อะไรบ้างเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคล 1. สิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล เจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์ทราบว่ามูลนิธิเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลหรือไม่ เจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์ขอสำเนาข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูล เจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์ทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมใช้ หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูล เช่น วัตถุประสงค์ แหล่งที่มา และผู้รับข้อมูลค่ะ 2. สิทธิในการแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคล เจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์ขอแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลของตน หากข้อมูลนั้นไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นปัจจุบันค่ะ 3. สิทธิในการลบข้อมูลส่วนบุคคล เจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์ขอให้มูลนิธิลบข้อมูลส่วนบุคคลในกรณีดังต่อไปนี้ ข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลไม่จำเป็นสำหรับวัตถุประสงค์ที่มูลนิธิเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยอีกต่อไป เจ้าของข้อมูลถอนความยินยอมให้มูลนิธิเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลค่ะ เจ้าของข้อมูลคัดค้านการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลโดยชอบธรรมค่ะ มูลนิธิเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ 4. สิทธิในการจำกัดการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล เจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์ขอให้มูลนิธิจำกัดการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลในกรณีดังต่อไปนี้ค่ะ เจ้าของข้อมูลกำลังโต้แย้งความถูกต้องของข้อมูลส่วนบุคคล มูลนิธิกำลังพิจารณาคำขอให้ลบข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลค่ะ เจ้าของข้อมูลคัดค้านการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลโดยชอบธรรม แต่ยังไม่ทราบว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร 5. สิทธิในการโอนย้ายข้อมูลส่วนบุคคล เจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์ขอรับข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลที่ได้ให้แก่มูลนิธิในรูปแบบที่สร้างขึ้นด้วยเครื่องอ่านได้และอยู่ในโครงสร้างที่ใช้งานได้โดยทั่วไป และมีสิทธิ์โอนย้ายข้อมูลดังกล่าวไปยังผู้ควบคุมข้อมูลอื่นค่ะ 6. สิทธิในการคัดค้านการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล เจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์คัดค้านการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลในบางกรณี เช่น กรณีที่มูลนิธิเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อวัตถุประสงค์ในการตลาดค่ะ 7. สิทธิในการเพิกถอนความยินยอม เจ้าของข้อมูลมีสิทธิเพิกถอนความยินยอมให้มูลนิธิเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของเจ้าของข้อมูลได้ทุกเมื่อค่ะ 8. สิทธิในการร้องเรียน เจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์ร้องเรียนต่อคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หากคิดว่ามูลนิธิได้ละเมิดสิทธิเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ สิทธิ์เหล่านี้อาจมีข้อยกเว้นบางประการนะคะ เจ้าของข้อมูลควรปรึกษาทนายความ หากมีคำถามเกี่ยวกับสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆ เฟิร์นหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะทำให้พี่ๆเจ้าหน้าที่รักไทย ทราบว่ามูลนิธิใช้ข้อมูลส่วนบุคคลที่จัดเก็บอย่างไร และเจ้าของข้อมูลมีสิทธิ์อะไรบ้างเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลของตนเองค่ะ และในคลิปถัดไป เฟิร์นจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามูลนิธิมีมาตรการป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลอย่างไรบ้าง รวมถึงบทลงโทษหากมีการฝ่าฝืนนโยบายค่ะ คลิปนี้เฟิร์นขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ